ชรัสเฟื่องอารมย์วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปียังแข็งแรง เกษียณตัวยอมแก่แต่ไม่ยอมร่วงโรย นักร้องรุ่นเก๋า ชรัสเฟื่องอารมย์วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปียังแข็งแรง โต้คำครหาคนเมาท์ว่าไม่แมน แต๋มชรัสเฟื่องอารมย์ นักร้องเสียงละมุนที่ทำให้หลายคนประทับใจมาตลอด สี่สิบ ปี เรื่องราวก่อนเป็นนักร้องดัง และชีวิตในวัยเกษียณที่ยอมแก่แต่ไม่ยอมร่วงโรย ทำเอาเหล่าพิธีกรของเราต้อง Amazing พอเพิ่งจะรู้ว่านอกจากร้องเพลงเพราะมากแล้ว ยังแต่งเพลงดังให้กับตัวเองและศิลปินอีกมากมาย จากวันนั้นจนวันนี้ ทุกบทเพลงยังคงเป็นความสุขของอาแต๋มตลอดเวลา หากย้อนเวลาของวงการเพลงไทยสากลกลับไปในยุค แปดสิบ เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักเจ้าพ่อเพลงรักน้ำเสียงละมุนอย่างแต๋มชรัสเฟื่องอารมย์ ซึ่งเคยฝากผลงานเพลงทรงคุณค่าเอาไว้มากมาย เช่นเพลงรู้อยู่แก่ใจ ทั้งรู้ก็รัก ผีเสื้อ เพราะฉะนั้น และอีกหลายเพลงคุณภาพที่ใครหลายคนยังไม่ลืมเลือน แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า สามสิบ ปีแล้วก็ตาม เคยได้มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มใหญ่หัวใจโรแมนติกวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีท่านนี้ ที่ถึงจะอยู่ในช่วงอายุที่เจ้าตัวเอ่ยปากว่าเป็นช่วงเกษียณ แต่ก็ยังคงมีงานร้องเพลงคอนเสิร์ตให้เราได้ติดตามผลงานกันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเมื่อได้เห็นเขาตามสื่อต่างๆ ทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอายุที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้ชายผู้นี้ดูหนุ่มแน่นน้อยลงเลย อาแต๋มเริ่มหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ในวันที่เพื่อนๆและคนรอบข้างเริ่มหายจากกันไปทีละคน ทำให้มานึกได้ว่าเราเองก็อายุเท่านี้แล้ว จะทำอย่างไรที่จะชะลอความแก่ต่างๆ ให้ถามหาช้าที่สุด อาแต๋มเกริ่นก่อนจะเล่าถึงการใช้ชีวิตอย่างเป็นสุข และแข็งแรงของตนไว้ดังนี้ ใช้ธรรมะดูแลทั้งกายใจ อาแต๋มเล่าให้ฟังว่าเขาได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเพราะธรรมะ การได้ไปปฏิบัติธรรม ทำสมาธิและสวดมนต์นั้นช่วยให้มีสติ จิตใจสงบ และได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ทั้งยังช่วยขจัดความขุ่นมัวในจิตใจได้ด้วย ซึ่งอาแต๋มบอกถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการปฏิบัติธรรมว่า พอได้นั่งสมาธิ ได้กำหนดลมหายใจ และทำจิตให้นิ่งแล้ว จะรู้ว่าเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกโกรธ ไม่พอใจ หรือรู้สึกกัดกุม เมื่อรู้ใจตนเองก็จะปล่อยวางเรื่องต่างๆได้ง่ายขึ้น พอไม่เก็บไปเครียดไปวิตกกังวล สุขภาพใจก็จะดี และช่วยให้ร่างกายนั้นดีตามไปด้วย ถามเพราะเหตุนี้หรือเปล่า อาแต๋มถึงคิดว่าชีวิตนี้ต้องมีความสุขให้เต็มที่ อยากทำอะไรทำ ถูกต้อง ใช่เลย จริงๆนี่เหลือเวลาน้อยแล้ว ตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด แล้ว วันหนึ่งเราก็ต้องก้าวลงกระได เกิดแล้ว แก่แล้ว เหลือเจ็บกับตาย วันหนึ่งเราก็ต้องเจ็บ เราต้องระวัง เราต้องหาความสุขให้ได้มากที่สุด ชีวิตเราสั้นนัก